สวัสดีตอนสวยพี่น้อง ย่างมาเบิ่งเฮือนสาวหลอย พอดีว่าบ่าวเอื้อขึ้นมาส่งผักเนาะ ก็เลยเห็นช่างเพิ่นกำลังสิเอาเสาหรือว่าอิหยังลงเนาะพี่น้อง ก็เลยย่างมาเบิ่งหน่อยหนึ่ง ลงเบิดแล้วพี่น้อง สารพัดอย่าง กระเบื้อง แป้นแอ้ม แป้นปู เอาลงแล้วเฮ็ดต่อบ่นี่ พ่อใหญ่เลิน ขนออกนาไปเฮ็ดต่อบ่อยู่นานั่น
ม้างแล้ว ม้างแล้ว บาดปวกเกิน
บ่ว่าออกไปเฮ็ดอยู่นาต่อบ่บัดนี้นะ
ยังบ่ทันว่าสิขนออกไปไว้นาซะก่อน มีแผนยามมื้อใดพุ้นละ จั่งสิต่อ หรือว่าเฮ็ดจั่งใดก็ยังบ่ทัน
เท่าใดบัดนี้ค่าม้าง
โอ้ย 20,000
ป๊าด
ทั้งขนออกพร้อม
20,000 ทั้งขน
ยังสิปลูกหลังน้อยชนขึ้นคือเก่าหั่นหามา
ยังได้อีกเก้าต้นอีกอยู่นะ อยู่นี่ก็สิเฮ็ดโมเดิร์นอีก
จนเพิ่นสิให้พวกช่างเหล็กมาเข้า ให้ม้างค่า ประมาณมื้อใดมื้ออื่นมื้อบ่ มาเขาแล้วงานเพิ่น
ค่าช่าง
ค่าช่าง
ช่างต้องตัวได้ช่างคนนั้นมาเบิ่งนี่ มันหักคือว่าราคามันบ่เข้ากัน
แล้วเรานี่เราไปเฮ็ดวัดบ่บัดนี้
แล้วเลยนะ
จัก
วัดก็เบิดเงิน
มันเบิดเงิน เบิดไม้ เบิดกูแนว
เบิด
หมดแนวเฮ็ดแล้ว ไม้ก็บ่มี เงินก็บ่มี มันก็เอาบุญแล้วก็หมดแล้ว เงินไปเฮ็ดกุฏิอันเดียวนี่
หน่วย
นับเอา
ยังตรงยังติ่งยังมันยังแป้นแล้ว
มุงแล้วบ่สาหลังคา
แล้วหมดแล้ว
โอ้
ยกโครงมุงหลังคานี่คือเฮาเฮ็ดแล้วมัน
ว่ากับเบรกก่อนเฮ้ย ยังอยู่บุญก็ได้
เอาปีเดียวโลดมันก็บ่ได้แล้ว
โอ้ย นั่นแหละจังว่าบ่เอารถมาดอก ย่านเหยียบตะปู
<laughs>
อันนี้อันนั้นเนาะ ลูกติ่งประตู สังกะสี มันสิบ่ได้อันออกไปเฮ็ดอยู่นาบ่ ใส่ละเจ้าของเฮือนเพิ่นน่ะ ลิด ลิดเอ้ย อยู่ไหม มีแต่เกิบแพะแวะอยู่ อ้าว เจ้าของเฮือนบ่อยู่ เจ้าของเฮือนบ่อยู่ซ้ำพี่น้อง คือเห็นดังไฟอยู่ซะ คือซ่างดังบ่ โอ้ย เนาะพี่น้อง ก็สิได้เป็นเฮือนเป็นซาน ก็สิแล้ว เฮ็ดแล้วผัดปวกกิน อุกอ่างทางใจ อุ๊ย อันบันไดซุเพิ่นน่ะก็ได้ แม่นบ่บันไดนี่นะ บ่แม่นติบ่ เออ อันนี้เอาออกไปเฮ็ดอันอยู่นาเนาะพี่น้อง หน้าต่าง เฮ็ดอยู่นา เฮ็ดบ้านสวนอยู่นา หลังใหญ่เด้อพี่น้อง บ่แม่นหลังน้อยเด้อ เฮือนสาวลอย ถ้านับเบิ่งเสาเฮือนตัวเทิงนี่นะ 12 ต้น พอๆ กับเฮือนบ่าวเอื้อเลยนะ 12 แล้วยังมาตัวนี้อีก 15 หลังไม่ใหญ่ หลังใหญ่ ไม่ใช่หลังไม่ใหญ่ หลังใหญ่ อ้าว มันเป็นแนวใดบัดนี้ คือนอนถ่า คือบ่ลง ปวกมันกินอันนี้ กินค้าง กินคือ กินตง เดี๋ยวลงหาสาวแสงก่อนพี่น้อง ขึ้นมาส่งผักพี่น้อง แล้วก็เลยว่าย่างมาเบิ่งเฮือนสาวลอย แล้วก็สิย่างลงฮ้านสาวแสงต่อ เพราะว่าจอดรถไว้อยู่พุ้นเด้พี่น้อง บ่กล้าขี่มา ย้านอันเหล็กตะปูเนาะ ถ้าจอดไว้ข้างทาง พะย้านรถเขาซอยเอาซะ สองเอื้อยน้องนี่พากันอยู่ในพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ไปหากินอันนี้ซะก่อน หิวข้าวเด้ แสง มีอะไรให้กิน ฉันหิวข้าว อันนี้อะไรอ่ะ เค้กกล้วยเหรอ กล้วยนี่จักบาทแสง 35 เลยเหรอ เอากินอันนี้เลยนะพี่น้อง ซื้อไปฝากหลานกล่องหนึ่ง ไปเบิ่งสาววันก่อนพี่น้อง ฮัลโหล ทำอะไรเอ่ย ป๊าด พี่น้อง แม่ค้าน้อยนี่ มีอะไรบ้างเนี่ย
วันนี้มีกิน
โอ้ มีหมึก
ปลาหมึกนะคะ
น่ามากแท้ๆ ลูกชิ้นปลาพร้อม อื้อหือ มีแต่แนวเพิ่นมักเลยมื้อนี้ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ย่างดอกพี่น้อง
เตรียมแล้วแต่ละมื้อ สบายดี
เพื่อสิเตรียมแล้ว เพื่อสิเสียบ เพื่อสิห้อย เพื่อสินู่นนี่นั่น มีลูกชิ้น มีฮอทดอก แล้วก็อีหยังก่อนนี่นะ เต้าหู้เหรอ
แม่น
มีตีนไก่ มีลูกปลาหมึก แล้ววันนี้ไม่มีนมเหรอ
มีอยู่จ้ะ แต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้ว
อ๋อ ตัวนั้นแล้วแล้ว หลายอย่างอยู่นะทุกคน เฮ้ย เป็นเมื่อยๆ ได้มื้อนี้ บ่าวน้ำก็บ่อยู่ นอนจ้า ไมเกรนขึ้น จะเครียดอีหยังดอก <laughs> ไม้ละ 10 บาท 10 บาท พี่น้อง อุดหนุนซอยสาววันนี่เด้อ คันบ่มีหม่องแจกก็ทางนี้เด้อ <laughs> ทางนี้นะพร้อมรับเสมอ โตเอื้อยเพิ่นอันลาวซื้อให้นะ ห้องกะเบิดมื้อเช้านี่
ตั้งแต่พุ่นนะ
เออ แบบว่าเฮาอันเอาตัวดิบน่ะเด้ แต่แบบบัดอัน แบบคิดอยากยามมื้อเช้าแล้วก็เอามาปิ้งหั้นเด้เฮ้ย แบบเฮาบ่มีหยังกินหั้นนะ
แม่นอยู่
จักโลนี่นะ
จักมันเป็นถุง 5 โลเด้ ซื้อยกมา แต่ว่า
อ๋อ
เอาออกมานี่บ่ฮู้คือกัน ประมาณ 3 โลปลาย 4 โลพุ้นจ้ะ
คิดว่า เออ มื้อนี้ฉันสิขายปลาหมึกจักโลจักโลหั้นนะ แต่บ่ได้กะเนาะ ขายโลด
แต่กี้มันบ่ได้เฮ็ดเบิดนั่นเด้ เพราะมันหลายอย่าง
เออ
ถ้ามันบ่หลายก็สิเฮ็ดยก แต่ก็ว่าซื้อมาก็เฮ็ดเบิดเลย สมมุติว่าซื้อมาห้าก็เฮ็ดเบิดห้าซี้นะ
ถ้าขายดีกะ ฮ่วย เบิดเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือว่าคนก็เริ่มหิวเริ่มหยังเนาะ
แม่น
เริ่มหาอยู่หากินบ่ได้แล้ว ขนาดไปหาขุดกบก็ยังได้แต่สองโต <laughs> แต่ว่าเขียดน่ะเฮ้ย อีหยังคือกะด้อกะเดี้ยแท้ ในไสบ่อันนั้นน่ะ ที่ซุเธอถ่ายน่ะ
นั่นแหละ
หม่องอันเขาไถไว้นะ ข้างๆนาอันเจ๊แดนะ แม่นอยู่
มันแบบว่า มันก็น่าจะมีแบบทั่วเบิดละมั้ง หากบ่ได้หาเด้ หากพากันลงไปขุดแต่แถวนั้น
โอ้
หากเขาอีแม่กับปาลีลงไปมื้อวานนี่คือได้พอแกงว่าซั่น
คือว่าพากันได้เขียดแท้
ๆ คนมาขุดก็ไปหลาย
มันอันนั้นเนาะ มันอยู่ตามอันเขิบอันนะ เขิบที่เขาเจ้าไถไว้นั่นเด้ แล้วได้หลายบ่มื้อแรกนะ
ได้ประมาณโลหนึ่ง โลปลาย
เออ แล้วก็พากันไปเบิดบ้านบ่บัดนี้ ก็คือกันกับตอนเองได้อันกบนั่นแหละเฮ้ย
เขามาเบิดบ้าน
เขามาเบิดบ้าน
หากมาแล้วเขาก็บ่ได้ได้ดอก เพราะมันก็บ่ได้เป็น คือมันแบบ มันก็บ่ได้แตกสวดๆเนาะ เพื่อสิง่ายอีพ่อหั่นนะ
เออ
คนมันไปเว้าปากต่อปากว่า เออ แบบว่าหลายแท้ๆ หลายแท้ๆหั่นนะ บัดมาขุดเบิ่งแล้วมัน บางคนเขามันก็บ่เป็นตาอยากขุดได้ แนมเบิ่งอยากขุดบ่ คันบ่เห็นเขียดเนาะ บัดนี้ขุดไปสามสี่ก้อนเพื่อสิพ้อตัวหนึ่ง
เพื่อสิซั่วได้ว่าซั่นไป
เขาผู้มาก็จะเข้าได้จักโตดอก พอได้แกง
น้ำเด้ เพิ่นชวนอยู่ ไปชวนสาววันไปหา เพิ่นว่า โอ้ย ว่า เขาก็ลงเบิดบ้านแล้วน้ำ ว่าสิไปหาอีหยังวะ
วันอาทิตย์พุ้นเด้อมา เออ ซั่นก็มายามมื้อเช้าได้อยู่
บ่แม่นมันเบิดแล้วบ่เฮ้ย ยามนี้ก็ได้ คนนั่นแตกสวดๆอยู่ ว่าคะแนนเธอดูหาน่ะนะ เขียดก็ไปหาโจกหาแถวบ้านนาหว้านะ ช่วงนี้เขาบ่ได้ไปเลาะเฮ้ย เขาเฮ็ดมัน ช่วงนี้นั่น เขาก่นมัน ขุดมัน
ไปหาจกขุมหั่นเด้ จกขุมว่าซุมเจ้าขุดกบมันได้เด้
เอ้า สองผัวเมียมา โอ้ เพิ่นมาแต่ไส
เขามาคนเดียว
เฮ้ย ลืมเมียบ่ ลืมเมียบ่
เอาแล้วนางคือบ่ขึ้นรถซะ
อ้าว นางอยู่ไส ไปส่งอีหยัง เอาอีกแล้ว
ตายแล้ว บัดนี้นางสิด่าข้อย
เบิดผัวละเมีย เบิดเมียละผัว
ลืมเมียอีกแล้วบัดนี้
เธอมาคนเดียว เออ
ขึ้นรถมานำกันอีหลีได๋
บ่ เธอมาคนเดียว
ตายกันคักบัดนี้กู เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งโทรกัน เอาชาเย็นหวานๆ มันๆ
มาส่งอีหยัง
ไอ้นั้นไปฝากของกัน
เออ อ่ะ แล้วอย่าบอกว่าลืมเมียอยู่ปากซอง
ก็นั่นแหละ นี่นะ เบิ่งโทรก่อน
หนักเด้อ สู่สองผัวเมียนี่ เนาะแสง อาการหนักแล้วนะ เดี๋ยวสิซีมันนี่ก็ เวรกรรมละ ลืมเมียอยู่ปากซอง อ่ะ โทร เท่าไดแซงของฉันนะ เค้กสองอันกับขนมอันหนึ่ง
เขาอยากกินเค้กอยู่ในนั้นเลย
อ่ะ
ที่ 60 บาท
นั่น
อยู่ไส
ปากซอง เมื่อยเด้
โอ้ย พ่อแม่เพิ่นไปฝากเมียเพิ่นทำสวยหรือเปล่า
มึงทำสวยอยู่ไส
เอ้า แค่บ่หันนั่นแหละเนาะ
แล้วสิฮู้แล้วแซง
เออ
บ่น่า
อ่ะ โทรหาเบิ่งดูเอา หรือไปคนเดียว มันคือคอนเทนต์ใช่ไหม
คอนเทนต์
ทำคอนเทนต์เหรอ
โอ้ย อันนี้
กล้วย ช็อกโกแลต
กล้วยนี่นะ 20 บาทคือกันบ่
35 จ้า
แซ่บเด้อ
โอ้ย เราเคยกินอยู่ได้เทื่อหนึ่ง
มันสินุ่มๆ ตัดโกโก้
เออ ขนมนะ มื้อนั้นน่ะ เอามาอัน ไปถามนั่น ห้องกะเฮ็ดมื้อวานนี่เองก็เลยอันลืมซะ เอามามื้อวานไปกินเบิดเฮ้ย แต่ว่าแซ่บเฮ้ย ยอมรับ ลาวเฮ็ดแซ่บอีหลี ไปเอามาขายโลด ขนาดอันเด้ในเฮือนหลังลุ่มนะตัว ที่อันลาวเลี้ยงอันนั้นน่ะ ลาวก็ยังอันไปซื้อกินตลอด ลาวว่าแซ่บ
เอานี่
บ่ แล้วเขาเจ้าขายเห็ดขายหยังหั้นเด้
สวรรค์ยังบ่มาเปิดร้านนะ
สวรรค์อยู่ไหน
เก็บของ
เตรียมของ แล้วโทรบ่ติดบ่บัดนี้นะ เวรกรรมแล้ว
บ่ติด
เวรกรรมแล้วพี่น้อง เออ หาผัวใหม่แล้วอยู่ปากซองบัดนี้ ถิ่มก็ถิ่มไว้อยู่ปากซอง หมายความว่าแนวใด เบิดผัวและเมีย
เอ้า นางยังลืมข่อย
อยากแก้แค้นใช่ไหมนี่นะ หึ อยากแก้แค้นเมียใช่ไหม บอกมาเดี๋ยวนี้
นางยังลืมข่อย ข่อยก็ลืมนาง มันสิเป็นหยัง
เจ้าเหรอ
เอ้า มันจะได้มีความรู้สึกว่า
ใส่
ไปผู้เดียวอ้าย ก็คือ
การลืมมัน
เจ้าไปผู้เดียว เจ้าไปผู้เดียว
ข่อยก็ขี่รถผ่านหน้าฮ้านเจ้า จะตอนขึ้นจะเห็นข่อยบ่ แม่
บ่เห็นดอก กันบ่ได้แว่
ซ่างมัน ให้มันโทรมาจั่งไปฮับมัน
มันอยู่เฮือน มันอยู่เฮือน
มันอยู่เฮือน อ้าว ยังบ่เชื่อข่อยอีกพวกนี้
เชื่อ
ไปเสริมสวย
เออ แล้วสิพาเมียเราไปเสริมสวยไว้
ไปเสริมสวย
ไปทำสวยค่ะ
เออ คิวหลายแล้วก็เลยลงมาก่อน คิดฮอดบักโคลา
อุตส่าห์ว่าสิ โอ้ย ยังบ่ทันละปิ้งจักอัน คิดว่าสิซื้ออีนั่นตูดไก่ อยากกินตูดไก่
มันบ่รอบแลง
จักหน่อย
ใช้บ่วงเฮาแน่
บ่วงอยู่ตู้เย็นอยู่เทิงเด้เฮ้ย
บ่ บ่วงอยู่นี่ เฮาบ่เห็นมันสิ
อันนี้ก็ขึ้นมาส่งผัก แล้วก็เลยมาอันแวะเล่นนำซุเพิ่นน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ซื้อส่งอยู่โรงงาน แล้วก็เลยมาซื้อเค้กไปฝากหลานสาวนิดหน่อย ก็เจ้าของก็อยากนำแหละ ส่วนอันเนี้ยน่ะนอนจมอยู่เฮือน ไมเกรนขึ้น
เอ้า
อยากนอนเดิกเคยเมื่อคืนนี่เที่ยงคืน
เฮ็ดหยัง
เบิ่งซีรีส์
แล้วก็ไมเกรนขึ้น
แล้วก็ไมเกรนขึ้น ปะ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอก เลาะเมาะๆแมะๆ แถวนี้มื้อนี้แหละจ้า
สวัสดี
สบายดี
คอนเทนต์ลืมเมีย